ล้นหลามแล้วก็ได้รับความสนใจนะฮะหลายๆคนก็เลยติดตามกันนะครับซึ่งประเด็นที่เนื้อหานับจากนี้นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งประเด็นที่น่าข่าวเด่นเนี่ยติดตามกันวันนี้เอาเรื่องแรกก่อนวันนี้เหตุการณ์ที่พิธีกรเนี่ยอาจารย์ครับอีอินคยอกครับซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่ชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องราวสุนทรพจน์สื่อความหมายลึกซึ้งระหว่างคว้ารางวัล Asian Artist Best Choice ครับ เมื่อที่เกาะ เกาลงครับเกาซงของ ไต้หวันนะครับคุณผู้ชมฮะที่สนามกีฬา International Stadium ครับซึ่งเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2 สัปดาห์ที่แล้วด้วยความเคารพครับซึ่งวันนี้ครับ อีคายอกครับเปิดใจขนาดรับรางวัลว่าขอบคุณทุกท่านที่มอบโอกาสให้ผมส่งเสียงของตัวเองออกมาช่วงปลายปี 2568 2025 และยังได้รับ อันมีค่ามาด้วย ผมอยากขอบคุณประธานบริษัทต้นสังกัดเช่นเดียวกันครับ ปรากฏว่าที่สถานการณ์ส่วนตัวเผชิญอยู่กับ ระยะหลังอย่างไร ด้วยความเคารพครับซึ่งหลังจากเขาสถานการณ์เผชิญหน้ากับเราว่าอาจไม่เข้า กับบรรยากาศงานเฉลิมฉลองพูดตามตรงช่วงนี้ผมเหมือนโดนลูกเห็บ ที่ไม่มี ในพยากรณ์อากาศโถมใส่ พายุมันเป็นยังไงวะเนี่ยหิมะตกยังไงเนี่ยสถานการณ์ นี่อันนี้เอาจริงนะ ลมหนาวแต่ละบ่อยครั้งก็ได้ทำ ซึ่งพร้อมกับ ดำเนินคดีกล่าวว่าผู้ต้องสงสัยอีเมล มาขอโทษและข้อความเมตตากับบริษัทผมดำเนินการจนกว่าจะจับได้อย่างแน่นอนครับ อีคายอตครับ ถึง รายการที่ต้องถอนตัวเพราะกระทบข่าวลือ ผู้เชิญหยอดดอกว่าดู SNL หรือ Saturday Night Live Korean อยู่กันไหมครับผมไม่ ได้หยุดวันพฤหัสแล้วนะฮะ อะไรวันนี้คุณผู้ชม คือหลังจากนี้ครับเพราะว่าดูการอัดรายการ How Golf with You ครับซึ่งเมื่อถ่ายทำเมื่อวันพฤหัสบดี ไปยัน Saturday Night เอาจริงนะคุณผู้ชม ด้วยความเคารพครับเขายังได้เอ่ยร่วมกับฮ่าฮาและจูอูแจครับ พร้อมขอบคุณพวกเขา ได้สังเกตได้ว่าไม่ได้กล่าวถึงจูแจด็อกครับจูแจซอกนะฮะ เป็นผู้ดำเนินรายการหลักของเรา จูแจซอกนะคุณผู้ชมด้วยความเคารพซึ่งชาวเน็ตความคิดเห็นว่าเป็นอย่างไรSaturday Night Live ดูกันอยู่ไหม ผมได้หยุดวันพฤหัสแล้วนะครับ พี่ฮ่าฮ่า โจอูแจคิดถึงนะครับ ผมข่าวรางวัลอีคายอกงาน Asian Artist เมื่อกี้ แต่แบบนี้มันไม่ใช่การจงใจจิตกัดอย่างฮักยอมวิทยู กับยูแจซอกชัดๆหรือ ดูเหมือนเขาตอนถอยออกจากรายการฮ่าโดนจูแจด้วยนะครับ ช่วยปกป้องเขาไม่ได้เอาอะไรเลย อีหยังวะเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมฮะ ทำไมถึงเหตุการณ์แบบนี้เพราะอยู่มานานก็ไม่เคยเห็นขึ้นเวที รับรางวัลพุ่งเป้าเล่นนานรุ่นพี่ในวงการครับแบบโดกตกครับเลยบอกว่าพูดชัดๆเลย ท่านผู้ชมไม่รู้ครับครับเพราะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับผู้กล่าวหาเอนามสมมุติครับ ชาวเยอรมันได้เปิดเผยว่ากล่าวหาอีคยอกมีพฤติกรรมพูดจาล่วงละเมิดทางเพศและพูดถอนจากรายการ Horn of With You ครับ และไม่ได้ร่วมรายการ The Return Super Match Thailand นะฮะ The Return of Super Match Korea หรือลูกจ๋าป้าป่ามาแล้วนะฮะ ปรากฏว่านะด้วยความเคารพ ต้นสังกัดก็คืออีคยอกครับ กับซันยอน ENT ได้ฟ้องผู้โพสต์เปิดเผยแพร่ข้อมูลการเป็นเท็จและความเป็นหมิ่นประมาทครับ พร้อมยืนยันว่าดำเนินการกฎหมายที่อย่างจริงจังครับสร้างความเสียหายอย่างหนักกับแสดงบริษัท ซื่อเสียงปี้ปนไปหมดคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ครับอีคยอกครับ ไม่ได้ตั้งใจพุ่งเป้าหมายยูแจซอกหลังจากที่ราม่า กล่าวสนทนาใหญ่ยุบยามในโต7 ธันวาคมที่ผ่านมาต้นสังกัดครับอย่างแซนยองเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ นักแสดงของอีคยอกครับได้ออกมาแถลงการ อินสปอร์ตครับพูดว่าเขาไม่ได้มีเจตนาพุ่งเป้าใส่ยูแจซอกเลยไม่มีเหตุใดที่ทำเช่นนั้นขอให้รับฟังคำกล่าว ของเขา ตามเป็นจริงเท่านั้นนะคะ บางคนก็ตามเป็นจริงก็น่าติดตามครับซึ่งคำชี้แจงใกล้ทราบนะครับเกิดขึ้นในนามประกาศรางวัล Asia Artist Award 2025 ครั้งที่ 10 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่เกาซุงครับประเทศไต้หวันครับได้รับรางวัล นะฮะเกิดสร้างความถกเถียงไม่ได้สิ่งที่เขาพูดเป็นสิ่งที่เขานะฮะไม่ได้พูด อ่ะปรากฏชาวเน็ตคู่ชมครับนี่อีคยอครับยูแจซอกเสียชื่อต่อหน้าคนดูนานเลยหรือกำลังบอกว่าเขาถูกยูแจซอกผลักออกมาจากรายการนี่เป็นชัดเจนมากที่ตัดขาดแล้วแต่ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งว่าการกระทำของอีคยอกไม่เหมาะสมกับเช่นเดียวกันว่านี่ใช้เวลาเป็นกี่โมง โยงเงาใส่คนอื่นพูดชื่อใครก็ได้แต่ไม่ควรได้รับรางวัลฉานแบบนั้นนะครับ เป็นการสื่อสารโดยผู้สงสารและเอาจริงๆนะ ต่อมาก่อนหน้านี้ครับต้นต่อความขัดแย้งของอื้อเฉาถูกถอนจากรายการครับ คุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นการดราม่าเกี่ยวข้องกับเนื้อหาจีนชาวเยอรมันครับที่ความ แจ็คนะฮะอีกครั้งว่าอีคยอกครับส่งข้อความไม่เหมาะสมกับเธอห่างครับกากาวทอครับและอินสตาแกรมช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาบุกโจมตียังโลกออนไลน์ครับแม้ฝ่ายหลังจะกล่าวหาขอโทษ โดยอ้างว่าไม่คิดว่าจะเป็นบางปลายต้นสังกัดอีคยอกครับ ยังคงดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทและเผยแพร่ข้อมูลเป็นเท็จครับ อีคยอตครับยืนยันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้คือความเข้าใจผิดและก็ออกจากรายการ Hot Off with You ไม่ใช่การตัดสินใจของผม เขาเขียนบนโซเชียลมีเดียว่าผมได้รับการแจ้งจากทีมงานไม่ใช่การถอดถอนด้วยโดยความสมัครใจนะครับ ทางทีมงาน Hot Off with You ครับเปิดปากนะฮะในการเขาออกว่าหลังจากที่ดราม่าถูกผลิตรายการอย่างชัดเจนทราบว่าเราเสนอให้อีคยอตถอนตัวและต้นสังกัดเขาตัดสินใจอธิบายว่าเป็นปัญหาที่ตามตรนานความเหมาะสมครับพร้อมเสริมว่าเราได้ขอให้สมาชิกช่วย พูดให้ออกจากรายการเองแต่รักษาภาพลักษณ์ให้กับเขาครับทิ้งท้าย ดูเหมือนว่าจะตอบโต้อย่างโจมตีไปยูแจซอกครับกรุณาอย่าโทษหรือตามคาดไปสมาชิกคนอื่นเดียวโดยไม่มีเหตุผลหรือจำเจตนานะฮะผู้ชมครับ นอกจากนี้นะฮะสถานการณ์ คือตอนนี้คำความเข้าใจผิดครับ อย่างไรอาจจะไม่ปิดแต่ว่ายุติรายการหรือเปล่าเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่ากรณีที่เกิดขึ้นดราม่าใหญ่ในวาทีของเกาหลีใต้ครับ พันทั้ง โอ้เกี่ยวกับพัน โอ้ ไม่รู้เอานี่ฮะ มีประเด็นที่น่าคือประเด็นส่วนตัวนะครับ โอ้โหมันแยกแยะกันไม่อยู่นะฮะบอกเลยว่าประเด็นส่วนตัวว่า เขาไปถกเถียงเลยว่าไปทะเลาะจริงๆนะอะไรอย่างที่สองคือการจัดของทีมงานรายการมันเป็นเชื่อแหละเอาจริงๆนะว่า ทำไมถึงคนดูติดตามมาตั้งแต่แรกเลยนะเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นการจัดรายการที่ ไม่น่าจะคู่ควรนะเอาจริงนะว่า คือผมว่ารู้สึกว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เอาจริงนะผมรับเลยทีเดียวนะ ไม่รู้แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆนะผู้ชมครับ หลายๆคนก็ติดตามกันนะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับการจัดการของทีมงานรายการแหละมันวางแผนว่าไปเอาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยแล้วทำไมถึงเรตติ้งคนดูรายการจะทำให้แหละนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก เกิดนะว่ามันมีประเด็นว่าเฮ้ย ความรักก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงจริงๆนะเพราะว่าความรักว่าอาจจะเถียงถกเถียงไปว่า แล้วทำไมทำรายการไปแบบนี้นะครับ อีกครั้งเรื่องของกระแสสังคมเริ่มแปลงปลายครับ แปลงเป็นพวกเป็นฝ่ายแหละเอาจริงนะ บางฝ่ายก็ตามนะครับผมก็รู้ว่า ทำไมไม่ได้พุ่งเป้าหมายใครแหละเป้าใครแต่ว่าปฏิเสธว่า ไม่ได้พุ่งเป้าหมายเอายังไงนะครับแล้วเบื้องแรกเบื้องหลังเอาจริงนะ โอ้โห แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับตั้งคำถามที่สังคมนะว่าอย่างไรก็ผู้ชมเราจริงๆนะและดูเหมือนว่าจะประเด็นอาจไม่จบง่ายๆในเร็ววันนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง มันมีชัดเลยทีเดียวนะฮะอ่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดวิสุทธิวิสัยแหละเอาจริงๆนะคุณผู้ชมครับถือได้ว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำไมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหละเอาจริงนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่า ใครควรหรือไม่ควรแหละ